ค่ำคืนหนึ่ง ในฤดูฝน กลางป่าที่เงียบสงัดและมีหมอกลงจัด ชายหนุ่ม ผู้ชอบเที่ยวป่าเพียงลำพัง ได้มากางเต็นท์นอนในบริเวณที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ดงทางเกวียนเก่า เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผี และยิ่งไม่เคยรู้ ว่าที่เขาปักเต็นท์นอนอยู่นั้น คือเส้นทางวิญญาณ ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้ามายามค่ำคืน ชายหนุ่ม นั่งกินมาม่าเงียบๆหน้าเต็นท์ ข้างๆตัวเขา มีเพียงแสงไฟฉายและกองไฟเล็กๆและเมื่อทันใดนั้น เขามองไปบนถนนดินโบราณ ที่ขาดตอนกลางป่า และคิดในใจว่า มันจะมีเกวียนบ้าอะไรมาวิ่งตอนกลางคืนวะ ทันใดนั้น เสียงล้อไม้บดลงบนดินเหนียว ช้า หนักแน่น และแปลกอย่างบอกไม่ถูก ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน แต่สิ่งที่เขาเห็น นั้นกลับไม่มีอะไรเลย ทางเกวียนยังว่างเปล่า ไม่มีแสง ไม่มีคน จากนั้น เสียงม้าลากเกวียนก็ดังขึ้น พร้อมเงาดำที่พุ่งผ่านผ่านหลังเต็นท์ไป ชายหนุ่มจึงรีบคว้าไฟฉายส่องตามไป แต่ไม่เห็นมีอะไร ไม่มีรอยเท้าม้า ไม่มีรอยล้อ มีแต่เศษไม้หัก กับรอยเท้าเล็กๆขนาดเด็กทารก ที่จมหายไปในดินเปียกชื้น ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า หลีกทางให้ข้า เจ้าอย่ามาขวาง มีเสียงพึมพำรอบเต็นท์ เหมือนเสียงคนหลายสิบคน เดินวนไปวนมา เหมือนมีขบวนเกวียนที่มองไม่เห็น กำลังเดินผ่านตัวเขาไป สักพัก เต็นท์เริ่มยุบ เต็นท์เริ่มยุบตัวลงอย่างช้าๆราวกับมีอะไรบางอย่าง ลากมันลงไปกับดิน ชายหนุ่มหวีดร้องแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาจากปากเขา ร่างของเขา ถูกดึงออกจากเต็นท์ แล้วลากผ่านทางเกวียนออกไป ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือเงาคนไร้หัว นั่งอยู่บนเกวียนเก่า ด้านหลังมีคนอีกนับสิบคน บ้างก็ไม่มีขา ไม่มีแขน และทั้งหมด กำลังมองเขา มองพร้อมรอยยิ้มที่เลือดไหลอยู่เต็มปาก จนรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามหาร่างของเขา และพบเพียงทางเกวียนโบราณ ที่ไม่มีใครเดินผ่านมาแล้วเป็นสิบปี แต่กลับมีรอยลากยาวเหยียด และเศษเสื้อเปื้อนเลือด ติดอยู่ที่พุ่มไม้ บนทางนั้น